อืม อ่ะ องค์ประกอบของกฎแห่งการสะท้อนเออ ก็ แล้วนี่ก็เออมากไปกว่ากระจกสะท้อนเงาแล้วก็ เออแสง เอ่อตะวันเอ่อส่องสะท้อนมากับ เอ่อ กลุ่มก้อนเมฆเอ่อใบไม้ต้นไม้หรือสิ่งของหรืออะไรอย่างนี้ มันจะมี กฎแห่งการสะท้อนทางจิตใจ นั่นคือสะท้อน เอ่อต่อการต่อยอดไปถึงเรื่องคุณธรรมเอ่อคุณสมบัติเรื่อง ความจริงโดยปรมัตถ์เนี่ยนะ อ่าก็คือเนี่ย มันเป็นการแสดงกันขึ้นมาเนี่ยนะใน เอ่อชั่วแวบฉับพลันทันใดอย่างเงี้ยฐานะเอ่อเนี่ยทางจิตใจนะบอกว่า เอ้า เนี่ยเอ่อมันมีการเอ่อก็ มีการจะไปแสดงเอ่อเรื่องต่างๆในเชิงของการเกิดดับอะไรพวกนี้ในเอ่อ เฟซบุ๊ก อะไรเงี้ยนะขออนุญาตอ้างอิงภาพถึงถึงเลยนะ เออ แต่เสร็จแล้วไม่มันก็ พอเปิดเข้าไปปุ๊บในหน้าต่างพวก เฟซบุ๊ก ไม่ยอม ไม่ไปอ่ะ มันหยุดเนี่ยก็คือหยุดเพราะว่าในเพราะว่าในขณะนั้นมีการแสดงถึงคุณสมบัติทางจิตใจว่า เอ่อคำว่าอยู่แล้วอยู่แล้วเนี่ยนะเออ เอ่อที่โดยเฉพาะคำว่าปรมัตถ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยอืม แล้วนั่นหมายถึงว่าก็แสดงถึง เอ่อคนไทยซึ่งมีคุณสมบัติที่บอกว่าเอ่อการที่ไม่ขึ้นต่อนะนะ เอ่อสมมติฐานนะโดยการตั้งค่านะ เอ่อด้วยการให้นิยามความหมาย <laughs> สำหรับอักษรศัพท์ภาษา โดยชื่อเรียกต่างๆกันอยู่เองแล้วอยู่เองแล้วเนี่ยอยู่แล้วอยู่แล้วไงเออ และทีนี้ก็เลยตรงนี้แหละที่แสดงถึงขนาดว่าไม่จำเป็นไงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมาประพฤติหรือว่ามาปฏิบัตินะ เอ่อที่ด้วยการพิจารณาหรือจะบอกวิปัสสนาแล้วจะต้องมาเจอวิปัสสนูกิเลสอีกอะไรเงี้ยมาเจอเงื่อนไข เอ่อวิปัสสนูกิเลสที่เรียกว่าไปถึงขนาดว่า เอ่อหลงนะหลงว่าเอ่อ เอ่อมีคุณวิเศษถึงขนาดว่าสำเร็จพระอรหันต์บรรลุธรรมนิพพานแล้วเรื่องอะไรเงี้ย นั่นน่ะเราจะต้องมาโดนเงื่อนไขโดนกล่าวหาว่าเอ่อโดนวิปัสสนูกิเลสแล้วก็จะต้องมาสละละทิ้งมาคลี่คลายสลายกันอะไรเงี้ยอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะ เออ ซึ่งมัน เออไม่จำเป็นเลยเพราะ แสดงถึงดั้งเดิมแท้จริงเลยเนี่ยยืนยันว่าดั้งเดิมแท้จริง เออเออโดยมีการที่เออแสดงคุณสมบัติที่ไม่ขึ้นกับสมมติฐานนะโดยการตั้งค่าด้วยการให้นิยามความหมาย สำหรับอักษรศัพท์ภาษาโดยชื่อเรียกต่างกันอยู่เองแล้วแล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว เอ้ยเนี่ยมันก็เลย เออก็เลยเออแสดงกันขึ้นมาตรงนี้อีกอย่างเงี้ยเออ ว่าเอ้าแล้ว เออตรงนี้มันก็ไม่ขึ้นกับเกิดเออตั้งอยู่ดับไปด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ขึ้นกับเกิดแก่เจ็บตายอีกนั่นแหละ เออมันก็เลยไม่ขึ้นกับวิชาที่จะปรุงแต่งกิเลสตัณหาอุปาทานอะไรพวกเนี้ยหรือ ไอ้ที่บอกไอ้ความไม่จริงไงได้แสดงว่าความไม่จริงอ่ะที่เป็นเสมือนว่าไงเนี่ยเสมือนว่าเสมือนว่านะนะเออ เออ อันนี้ยังไม่ได้กล่าวหาเอ่อที่ว่าจะเอ่อตกเป็นผู้ต้องหาโดยการว่าเอ่อผู้ต้องหาที่ว่าถูก เอ่อหลอกลวงเนี่ยที่ว่าโดนกล่าวว่าเป็นผู้ต้องหาว่าโดนหลอกลวงไปแล้วเนี่ย โอ้โดนเอ่อแม้กระทั่งเรื่องทำเอ่อสมมติธรรมะชื่อเรียงต่างขึ้นมาหลอกลวงอะไรเงี้ย โดนหลอกลวงในเชิงมิติธรรมะแล้วก็ยังไปโดนหลอกลวงในเชิงมิติของกรรมอะไรเงี้ยนะแล้วโดยว่า กรรม เอ่อที่เอ่อสังสารวัฏเนี่ยวัฏสงสารนะที่เป็นเรื่องมีอวิชชาเรียนอฐานเนี่ย และที่บอกว่าไปมีเงื่อนไขว่าอวิชชานั้นมันสามารถปรุงแต่งไปได้ยันภูมิรู้ภูมิธรรมนิพพานพระอนาคามีอย่างเงี้ยเอ้า นี่มันก็เลยที่บอกว่า กระโดดหลอกลวงทั้งในเชิงของเอ่อธรรมะแล้วก็ในเชิงของนิพพานชื่อต่างๆนะ ที่บอกว่ากิเลสนิพพานไปยันมหาปรินิพพานเงี้ย แล้วไปโยงกับเรื่องสุญญตาธรรมอนัตตาธรรมหรือธรรมธรรมะต่างๆชื่อเรื่องต่างเยอะแยะหมดอย่างเงี้ยนะหลายชื่อเนอะ เนี่ย แล้วก็ เลยกลายมาโอ้ที่สุดก็บอกว่ามา ต้องมาเพียรพยายามที่จะประพฤติปฏิบัติที่จะมา สลัดมาตัดมาทิ้ง หรือว่ามาสลายทิ้งหรือว่ามาคลี่คลายอะไร อะไรต่างๆนานาพลังงพลังงานกรรมเกิมอะไรเงี้ยคลี่คลายกรรมมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมกรรมสังสารวัฏ อะไรอะไรเงี้ยอืม เออ <laughs> เออมันก็เลยกลายโอ้ ไม่ขึ้นกับเพศเพศอะไรต่างๆอยู่แล้วด้วยนะอืม ก็เป็นเรื่องที่ว่าไม่ไม่ขึ้นกับสมมุติเลยนะเรื่องเพศขึ้นมาแล้วก็จะไปโยงใยกันเรื่องคู่ตรงกันข้ามเพศตรงกันข้ามแล้วก็ไปโยงใยกันเรื่อง เอ่อคู่ปรับกันและกันต่างๆเนี่ยเรื่องของความผิดพลาดถูกต้องเป็นโทษเป็นประโยชน์แล้วความสำเร็จความล้มเหลวความเจริญรุ่งเรืองเสื่อความเสื่อมสลายหรือว่าการปฏิเสธการยอมรับ ที่ว่าใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย เออคำว่า หรือว่า เนี่ยหรือว่าต่อสู้หลบหนีหรือว่าความบริสุทธิ์กับความเป็นมลทินเนี่ยอย่างกับอิสตรีเพศเป็นข้าศึกกับเพศพรหมจรรย์อะไรเงี้ย เออแล้วก็ความอิสระความเป็นทาสนะ เรื่องความ มืดความสว่างเรื่องปัจจุบันอดีตอนาคตอย่างเงี้ย เสี้ยววินาทีวินาทีนาทีชั่วโมงวันคืนสัปดาห์ เอ่อเดือนปีทศวรรษศตวรรษกับกันอสงไขยพุทธดอนอย่างเงี้ย หรือว่าจิตแรกจิตสุดท้ายหรือว่าชาติแรกชาติสุดท้าย หรือชาติที่หนึ่งไปถึงชาติที่ล้านอย่างเงี้ย มันไม่ขึ้นกับการเวลงเวลาอยู่แล้วอากาศลิโกอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ขึ้นกับ เอ่อการ เอ่อหรือว่าไม่ขึ้นกับภพภูมิพวกนี้อบายภูมิมนุษย์สวรรค์พรหมหรือภูมิรู้ภูมิธรรมนิพพาน เออที่บอกว่ามีในมีนอกมีเข้ามีออกนั่นเนี่ย ที่ว่ามาจากภูมิไหนแล้วมาสู่ภูมิใดหรือว่าอยู่ภูมิใดไม่ได้แล้วก็ต้องไปสู่ภูมิไหนกันอีกเนี่ย เนี่ยมันหมดเงื่อนไขเอ่อใน ภายในภายนอกแล้วก็การเข้าการออกการมาการไปการไปการกลับ อะไรเงี้ยการสลับไปสลับมากลับไปกลับมาวกไปวนมาเวียนไปว่ายมา อ๋อวกวนอะไรพวกนี้ ส่วนวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นอะไรพวกนี้เออ เออได้นะดูว่า เออร่างเดิมแล้วจะไม่ขึ้นกับความวกวนเมื่อสับสนวุ่นวายย้อนแย้งกับยงแย้งหรืออะไรหมดเลยอยู่แล้วอยู่แล้ว เออ ไม่ขึ้นกับแม้กระทั่งว่ามืดมาแล้วก็มืดไปมืดมาแล้วก็สว่างไปหรือว่าสว่างมาแล้วก็สว่างไปหรือว่าสว่างมาแล้วก็มืดไปอย่างเงี้ยอืม หมดเงื่อนไขความมืดความสว่าง ในความเป็นกลางวงกลาง กลางวันกลางคืนหรือการเวลงเวลาปัจจุบันอดีตอนาคตอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เออ แม้กระทั่งเรื่องชีวประวัติอย่างเงี้ยที่บอกว่ามีการ เออไล่เลียงเรื่องชีวประวัติกันนะไปรื้อฟื้นอ่ะไปรื้อฟื้นว่าก็โอ้ในอดีตการที่ผ่านมาเนี่ย ชีวชีวประวัติเป็นยังไงมาอะไรเงี้ยนะเออ เป็นยังไงมาอะไรมาเนี่ยนะเออ เออเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรเนี่ยเออพ่อแม่ชื่ออะไรปู่ย่าตาด้วยญาติพี่น้องพี่น้องวงตระกูลสายนายญาติชื่ออะไร เอา ทำไปทำมาเดี๋ยวเฮ้อ เออย้อนเออไปรื้อฟื้นเพื่อจะเอาผิดเอาโทษทันหรือลงโทษลงทันหรืออะไรอะไรพวกนี้ เออ ไม่เออในช่วงของเอ่ออายุเอ่อไขของเอ่อท่านผู้นี้อะไรเงี้ยนะเออแล้วตรงนี้ยังไม่พอเดี๋ยว กลายเป็นว่าต้องย้อนไปอดีตชาตินู้นนะโอ้ ไปโยงใยกันเป็นล้านชาติล้านปีกับการลงไขพุทธันดรเนี่ยก็ยุ่งเลยนะ อืม ถ้าพูดถึงว่าจะย้อนไปไล่เลียงชีวประวัติเรื่องอดีตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไปให้ถึงตรงนี้สิ ให้คุณว่าช่วงตอนที่ ยังไม่ได้ ไม่ได้มีการก่อรูปก่อร่าง กายสรีระอวัยวะ อะไรขึ้นมาในท้องผู้หญิงคนหนึ่งหรือ เอ่ออะไรต่ออะไรตรงเนี้ยยังไม่ได้ต้องเรียกมารดาอย่างเงี้ยนะเออเพราะยังไม่ขึ้นกับเอ่อมารดงมารดาหรือแม่เมื่อผู้อะไรพวกเนี้ยมันเป็นแค่ เอ่อ เอ่อองค์ประกอบของตรงผู้หญิงตรงนั้นที่กำลังเอ่อ จะก่อรูปก่อร่างอะไรอย่างนั้นนะที่ไปรับน้ำไปรับเชื้อไอ้รับธรรมชาติอะไรของผู้ชายมาอะไรเงี้ยอืมโครโมโซมอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยมันยังไม่ได้มีไงหมายถึงว่ามันยังไม่ได้มีก่อรูปก่อร่างธรรมชาติดินน้ำไฟลมอากาศอะไรตรงนี้ขึ้นมาเลย น้ำมันก็เลยไม่ไม่ได้มีรูปลักษณะฐานคุณสมบัติอะไรที่ จะไว้รองรับบอกว่าเออที่จะให้มีจิตวิญญาณวิญญาณใครมาสิงสถิต เอออะไรที่รูปร่างกายตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วนั่นหมายถึงว่าก็เลย ทั้งองค์ประกอบทั้งจิตใจกายก็ยังไม่มีสัญญาณบ่งบอกขึ้นมาว่าจะให้ผู้หญิงผู้ชายคู่นั้น เออ เออไปปรึกษาเรื่องอะไรก็สมมติฐานโดยการตั้งค่าด้วยการให้นิยามความหมายสำหรับอักษรสภาษา โดยชื่อเรียกต่างๆกันเอ่อขึ้นมาอย่างนี้นะ ว่าชื่ออะไรต่างๆพวกนี้หรือ ไปปรึกษาเลยกับคนอื่นอีกผู้หญิงคู่อื่นผู้ชายคู่อื่นอะไรเงี้ยจะเป็น เอ่อเป็น เอ่อลูก เอ่อ ลูกหรือเป็นหลานหรือเป็นพี่เป็น น้องหรือเป็นน้าอ่าลุงป้าตายาย เอ่อปู่ย่าตายายพ่อคุณแม่คุณหรือว่า เอ่อทั่วเทิดอะไรทั้งหลายปวงกันนะเออหรือเพื่อนบ้านหรือใครหรือครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์หรืออะไรเงี้ยเออ ก็ที่จะไปสมมติกันชื่อที่เป็นมงคลมหามงคลอะไรเงี้ย เป็นสิริมงคลนะ เออต่างๆนานาอะไรเงี้ย ก็ ตรงก็อะไรอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ยก็เลยกลายมาเอ้านั่นแหละ ก็แสดงถึงคุณสมบัติว่าไม่ขึ้นต่อสมมติฐานโดยการตั้งค่าด้วยการให้นิยามความหมาย อ่าสำหรับอักษรสภาษาโดยชื่อเรียกต่างก็อยู่เองแล้วอยู่เองแล้วไงอืม เนี่ย <laughs> ถ้าจะเออสมมติว่าถ้าจะย้อนชีไปหาชีวประวัติของอะไรอะไรเงี้ยไปให้ถึงตรงนี้สิอืมไม่ได้หมดปัญหาปัญหาโลกแตกกันเนี้ย เออมันรู้ทั่วโลกเทวโลกพรหมโลกนำซ้ำกันมีอบายภูมิสี่มาทวงโนเนียว เออเนี่ย ความเป็นเป็นสายสารโซลกายที่มาทำให้วกวนสับสนวุ่นวายย้อนแย้งลังเลสงสัยกังวลสับสนมาโดนลอกลวงมาอะไรกันเนี้ย ชงวนโดนเทอะไรพวกเนี้ยนะ หนักอึ้งตึงเครียดท่วงนูนแนวหลังย้อนแย้งขัดแย้งพวกเนี้ยอืม ที่มีสังสวัสดิ์กับนิพพานขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรือกรรมกับธรรมะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือธรรมะสำหรับโลกมามันขึ้นกับโลกเงี้ยธรรมะคู่เงี้ยอืม เรื่องหรือธรรมชาติเนี่ยธรรมะเกิดธรรมะดับมัน เออ จะต้องมีสมมติธรรมะเออเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีธรรมะดับลงไปเนี่ย ทำเราอะไรเรามีความเกิดขึ้นมา เออเป็นธรรมดาก็ ทำได้ทำเราหนึ่งนั้นก็ย่อมมีความดับลงไปเป็นธรรมดาเช่นนั้นเองอะไรเงี้ยอืม อะไรเงี้ยโอ้ <laughs> เออทางได้ว่าร่างเดิมแท้จริงเนี่ย ไม่ไม่ขึ้นกับสมมติฐานโดยการตั้งค่าด้วยการให้นิยามความหมายสำหรับอักษรภาษา โดยชื่อเรียกต่างกันอยู่เองแล้วเองก็ไม่ขึ้นกับ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยตัวเราของเราหรือ ใครหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย ตัวตนอย่างธรรมดาอย่างตรัสรู้อย่างวิเศษ เอ่อที่ทรงผ่านในนามนักเท่าไหร่ผู้ทั้งหลายหรืออะไรต่างๆนานาพวกเนี้ย โอ้ สัตว์รวมแล้วสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยชนชั้นขั้นตอนลำดับอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม สามสิบสองภูมิอะไรเงี้ยนะผมรู้อะไรเงี้ย ก็ไม่เคยมีมาสมมติขึ้นมาเลยอืม ไม่ต้องเลยปริยัติปฏิบัติแล้วปฏิเวทหรือเปลือกกับพี่แก่นหรือว่าพระวินัยปิฎกพระสุนทรพระปิฎกปิฎกหรือว่าพระธรรมวินัยศีลธรรมเรื่อง คือ ไม่ว่าจะธรรมะชื่ออะไรยังไงแบบไหนก็ไม่ได้สมมติขึ้นมาอยู่แล้วแล้ว <laughs> ก็เลยกลายโอ้ จึงเป็นเรื่องที่ว่าเออเหนือ มันนอกเหตุเหนือผลนอกเหตุเหนือปัจจัยนอกเหนือตรรกะนอกเหนือสมการสมมติฐานหลักการวิชาการหลักการหลักธรรมหลักธรรมไปหมดเลยเนี่ยนะ เออก็เลย จึงเป็นเรื่องที่โอ้ก็ไม่สามารถที่จะพูดอะหรืออธิบายหรือว่าบรรยายหรือว่าสาธยายหรือ อธิบายหรือว่าพรรณนาเนี่ยนะ อะไรใดๆได้โดยการแสดงการสะท้อน การถ่ายทอดการนำเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย ได้เลยแม้แต่ชื่อเดียว ก็เลยต้องหุบปากเงียบกริบอ่ะ ไม่มีอะไรต้องพูด